มีน้องคนหนึ่งทักมาถามผมว่าผีหนุ่ยฉีดปุ๋ยสู้นะสองสามสี่ข้าไปแล้วแต่ทำไมยอดมันยิงออกมา ทำไมยอดมันยิงไล่ จริงๆปุ๋ยศูนย์ห้าสองสามสี่หรือปุ๋ยที่ว่าขึ้นตอนโดยสูงอ่ะ ไอ้พวกเนี้ยมันไม่ได้มีหน้าที่ไปยับยั้งไม้อ่อน ไม่ได้มีหน้าที่ไปกดยอดแต่มันมีหน้าที่ ไปบีบโครงสร้างของยอดอะ ให้เล็กลงให้ไม่ขยายออกแล้วก็จะไปส่งเสริมให้ใบแก่เร็วขึ้นถ้าเหมือนว่าในตอนยอดออกมาแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราฉีดปุ๋ยตระกูลเนี่ยว่าขึ้นตอนโดยสูงเนี่ยเข้าไปยอดมันก็จะยิงไล่ออกมา เพราะว่ามันจะไปทำให้ใบเก่าของเราอะ ยิงแก่ขึ้น ก็ยิงหมดอายุเร็วขึ้น พอใบหมดอายุเร็วขึ้น มันก็ยิงแตกยอด ก็คือยอดก็จะไล่ออกมาเรื่อยๆหลายๆคนที่ว่าเรียกว่าปุ๋ยตัวเนี้ยเป็นปุ๋ยสะสมอาหารก็คือ เอ็น พี เค อะ เราตัด N ทิ้งไปเลยเพราะว่า N เป็นศูนย์เหลือแต่ P กับ K ตัว P อะ เป็นตัวสร้างพลังงานตัว K อะ เป็นตัวเคลื่อนย้ายอาหาร นั่นก็คือที่ว่าเขาเรียกว่าปุ๋ยสะสมอาหาร โอเค